สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad ในปี 2024 นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมอาจจะเสียงไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะว่ายังป่วยอยู่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มอัดวิดีโอให้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ ตามธรรมเนียมของทุกปีเลยเนี่ย เราก็จะเป็นวิดีโอแรกก็คือเราจะเริ่มสอนกันตั้งแต่สร้างแฟนเพจเลย ผมก็จะสอนตั้งค่าแฟนเพจเซตแฟนเพจนะครับ ว่าเมนูไหนย้ายไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้มันอัปเดตล่าสุดเป็นของปี 2024 นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ แชร์หน้าจอเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด Facebook ขึ้นมาก่อน อันนี้ก็เป็น Facebook เวอร์ชันคอมนะครับ ก็เหตุผลหลักๆเลยนะ ที่ผมอยากจะเปิดเป็นเวอร์ชันคอมเนี่ย เพราะว่าในส่วนของเวอร์ชันคอมเนี่ยมันเซตค่อนข้างง่ายนะครับ กว่ามือถือ แล้วก็ได้ค่อนข้างละเอียดกว่าด้วย เพราะว่าถ้าในมือถือบางอย่างเนี่ย มันอาจจะมี error มีไม่โหลดหน้าเว็บเพจบ้างนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับว่า Facebook เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยแฟนเพจในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปในแนวทางไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสักเพจหนึ่งของผมให้ดูแล้วกันนะครับ เพจของผมนะครับ ก็มีเพจเจนีอันนี้คือตัวแฟนเพจ แฟนเพจในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเรียกกันว่าเพจโปรไฟล์นะครับ คือ Facebook เนี่ยมันอัปเดตให้ตัวเฟซส่วนตัวของเราเนี่ยอันนี้คือเฟซส่วนตัวนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นเครื่องหมายถูกสีฟ้าและสามารถที่จะ verify ตัวเฟซส่วนตัวได้ ซึ่งเฟซส่วนตัวเนี่ยก็จะกลายเป็น creator แล้วนะครับ หรือจะเป็นกึ่งกึ่งแฟนเพจยิง ad ได้เหมือนกันนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเราสร้างเป็นเพจแยกออกมาต่างหากเลยนะครับ สร้างเป็นแฟนเพจแยกออกมาต่างหากเลย ในอย่างแบบนี้อันนี้เป็นแฟนเพจผม นะแฟนเพจ Nattawut Puphet ซึ่งข้อดีของแฟนเพจ ก็มากมายหลากหลายกว่าเฟซส่วนตัวอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่า ต้องบอกก่อนนะ ถ้าจะทำเป็นแนวธุรกิจก็จะแนะนำให้สร้างเป็นแฟนเพจดีกว่านะครับ คราวนี้เราจะมาลองสร้างตัวแฟนเพจกันในวิดีโอ EP นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วผมขออนุญาตนะครับ เริ่มเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ให้เรานะครับเปิดตัว Facebook ในคอมเนาะแล้วก็เลือกในส่วนของ ตัวเพจเห็นไหมมันจะมีสร้างแล้วก็เลือกเมนูเพจนะครับ อันนี้ก็คือสร้างแฟนเพจ แฟนเพจเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยเนาะในการสร้างแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือในคอมเนี่ย มันคือการตั้งชื่อ การตั้งชื่อแฟนเพจเนี่ยผมพูดในทุกๆปีเลยนะครับ หลักการมันง่ายมากเลยคือ ให้ขึ้นต้นด้วยแบรนด์นะครับแบรนด์ของเราเนี่ยแล้วตามด้วย keyword หรือขึ้นต้นด้วย keyword แล้วค่อยตามด้วยแบรนด์ เพราะอะไรครับ มันจะส่งผลให้ตัวแฟนเพจของเราเนี่ยไปติด SEO เช่นสมมติว่าผมพิมพ์คำว่าของฝาก เพชรบุรีของฝากเพชรบุรี นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะไปขึ้นเพจด้วยนึกภาพไหมครับ เห็นไหมเนี่ยอย่างบ้านขนมนันทวันเนี่ยอันนี้เขาเป็นแฟนเพจ แต่ว่าเขาก็ไปติดในส่วนของของฝากเพราะว่าเขามี keyword คำว่าของฝากที่ description นะครับแต่วิธีการง่ายๆเลยก็คือให้เราเนี่ย เอาขึ้นต้นด้วยชื่อแบรนด์แล้วตามด้วย keyword หรือขึ้นต้นด้วย keyword แล้วตามด้วยชื่อแบรนด์เพราะฉะนั้นตัวแฟนเพจของผมเนี่ยที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือตัวเพจเจนีเนี่ย มันก็คือขึ้นต้นด้วยแบรนด์เห็นไหมเจนีเป็นแบรนด์แล้วก็ตามด้วย keyword หรือว่าคำค้นหาเพื่อให้ตัวเพจมีโอกาสนะครับที่จะไปติด SEO ของ Google ก็คือสมมติมีคน search คำว่าของฝากเมืองเพชรบุรีเนี่ยก็มีโอกาสที่แฟนเพจของเราเนี่ยจะมาขึ้นสมมติผม search คำว่า คาเฟ่ คาเฟ่ ก็จะขึ้นแฟนเพจของคาเฟ่ผมด้วยนะแล้วก็ขึ้นธุรกิจเห็นไหมเนี่ยหลงมาคาเฟ่นี้อันนี้ธุรกิจของผมนะครับ เพราะมันมีคำว่าคาเฟ่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเป็นต้นนะครับเป็นตัวอย่างเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นไอ้ติดไม่ติดไม่เป็นไรเห็นไหมอันเนี้ยขึ้นละขึ้นเป็นแฟนเพจ เดี๋ยวกดเปิดให้ดูนะครับ มาละ เห็นไหมเป็นโฆษณาเราก็มาขึ้นด้วยหลงมาคาเฟ่ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเลยนะครับหลักการง่ายๆเลยขึ้นต้นด้วยแบรนด์ตามด้วย keyword หรือขึ้นต้นด้วย keyword แล้วตามด้วยแบรนด์ซึ่งเดี๋ยวใน EP นี้ผมจะมาลองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกัน นะครับ คราวนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องเตรียมเลยนะครับ2อย่างนะครับ2อย่างเลย1ก็คือรูป cover กับรูปตัวโลโก้อันนี้รูป cover เนี่ยให้ดูรูป cover ก่อนรูป cover ก็จะเป็นแนวนอนด้านบนนะครับเราเรียกกันว่ารูปปกนั่นแหละ แล้วก็จะมีรูปโลโก้นะครับโลโก้อันนี้รูปโลโก้ อันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือเจนีนะครับหรือว่าเจนีก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้ เอาแบบที่สะดวกแต่ว่าอันนี้ไม่ได้จะขายจริงๆนะครับแต่ว่าอยากจะลองสร้างแฟนเพจไปพร้อมกับเพื่อนๆ เจนี ก๋วยเตี๋ยวเรือ เพชรบุรี เพชรบุรี แล้วก็ถัดมานะครับถ้าเกิดเราตั้งได้ไม่ซ้ำนะครับมันก็ขึ้นแบบนี้เลยถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นการระบุหมวดหมู่นะครับ สมมุติเป็นอาหารลองดูซิมีคำว่าอาหารไหม อาหารและเครื่องดื่ม ร้านอาหาร สามารถใส่ได้หลากหลายหมวดหมู่นะครับร้านอาหาร แล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปครับ คำอธิบายก็แนะนำให้แทรก keyword เข้าไปด้วยนะที่คนจะ search ได้ เช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือจังหวัดเพชรบุรี ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สุนี น้ำซุปสูตรพิเศษอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่เบอร์โทรใส่ข้อมูลการติดต่อไป เสร็จปุ๊บกดสร้างเพจครับ ตึ้มลงไป รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราไป step by step เลยนะครับ คราวนี้เราจะมาที่เมนูที่เขียนว่าข้อมูลการติดต่อ จริงๆแล้วข้อมูลการติดต่อเนี่ยจะใส่ในหน้านี้เลยก็ได้นะหรือเดี๋ยวจะค่อยไปใส่ทีหลังก็ได้ เว็บไซต์มีไหมนะครับถ้ามีก็ใส่แต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นลิงก์ Fanpage ก็ได้เดี๋ยวผมใส่เป็นเบอร์โทรก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ที่อยู่นะครับเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับสมมติว่าผมใส่ให้ครบเลย เวลาทำการ มีเวลาทำการไหมถ้าเกิดว่าเราเป็นเพจที่ไม่ได้มีหน้าร้านเราสามารถกดเปิดตลอดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นร้านค้าที่แบบมีเวลาทำการเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใส่เวลาทำการด้วยเช่นเปิด 9 โมงปิด 1 ทุ่มอะไรประมาณนี้สมมติปิด 1 ทุ่มแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ไล่ใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ 9 โมงปิด 1 ทุ่ม นะครับหรือจะเขียนว่าเปิดตลอดก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นเพจที่มีหน้าร้านเนาะสมมติผมใส่เป็นเปิดตลอดไปก่อน เสร็จแล้วกดถัดไปครับ คราวนี้จะมาสู่ส่วนที่ เราจะต้องทำรูปแล้วนั่นก็คือรูปโปรไฟล์ใช่ไหมครับแล้วก็รูปภาพปกหรือว่ารูป cover เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วรูปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินจ้างก็ได้นะครับ ผมแนะนำเว็บไซต์หนึ่งนะครับชื่อว่า Canva นะครับเนี่ย Canva พิมพ์ใน Google ก็ได้ครับว่า Canva ก็เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับที่เราสามารถมาออกแบบพวกรูปหน้าปกรูปโลโก้มี template ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเช่นสมมุติว่าเราอยากจะได้รูปโลโก้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะกดมาที่โซเชียลมีเดีย แล้วก็มาที่ Facebook เสร็จแล้วเราก็มาเลือกได้ว่าเราอยากจะได้เป็นรูปอะไรโลโก้ร้านค้ารูปภาพหน้าปกได้หมดเลยนะครับสมมติว่าเราอยากได้โลโก้ร้านค้า เราก็เลือกเข้ามา นี่คือโลโก้เห็นไหมครับ เห็นไหมก็จะมีโลโก้ให้เราเลือกแล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรเอาสมมติผมพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะ ก๋วยเตี๋ยว เห็นไหมก็จะมีเยอะเลย สมมุติเราอยากจะได้โลโก้นี้ก๋วยเตี๋ยวนี้ เราก็มีหน้าที่แค่มาแก้คำเองครับก๋วยเตี๋ยวเส้นสด เจนีสมมติเจนี เนี่ยแค่นี้สมมุติว่าเราบอกว่าเราพอใจแค่นี้ละเราสามารถที่จะกดแชร์แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับเนี่ยดาวน์โหลดเอารูปนี้ไปใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่ผมได้ใช้นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยอันนี้ นี่ผมใช้โลโก้นี้แล้วผมก็มาเพิ่มเบอร์โทรเอา นะครับ อันนี้สามารถเลือกเล่นได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าในรูปโลโก้หรือว่ารูปปก cover เนี่ย ควรจะมีเบอร์โทรกับมีพวก ID Line ของร้านนะครับ วิธีการใส่พวกเบอร์โทรก็ง่ายๆเลยครับ เราเลือกองค์ประกอบก็ได้สมมติเราอยากได้โลโก้ ไลน์สมมติเราเลือกไลน์นี่ที่ผมใช้ล่าสุดเนาะพิมพ์ search ได้นะครับ พิมพ์ search ไลน์ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเราก็ลากมาสมมติอยากให้อยู่ต้องมุมๆหน่อย ก็จัดจะเอาเล็กเอาใหญ่นะครับ เลือกได้เห็นไหมง่ายมากนะครับ เสร็จแล้วก็ พิมพ์ตัวอักษรลงไป นะครับ เพิ่มกล่องข้อความ นี่มันก็จะได้เป็นฟอนต์เดียวกันกับที่เป็นฟอนต์ของโลโก้อยู่แล้ว สมมุติว่าไลน์อาจจะเป็น JNEE shop เสร็จปุ๊บเราก็อาจจะขยายมันนิดหนึ่ง แล้วเราก็ลากมา แล้วก็มาขยายมันอีกทีหนึ่ง แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็ได้ ID Line แล้วก็จัด layer เอาตามที่เราแบบชอบนะครับ ถูกใจ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ไปที่องค์ประกอบ แม้ก็จะได้เป็นรูปมือถือแบบนี้มา ก็ใส่เบอร์โทรไปครับ แล้วก็เหมือนเดิมเพิ่มกล่องข้อความ แล้วก็ใส่เบอร์โทรไป 063 6425965 สมมตินะครับ ปึ๊บแล้วก็ลากมา แล้วก็เอาให้ฟอนต์ขยับฟอนต์มันนิดหนึ่งให้ตัวมันเท่ากัน เห็นไหม เราก็จะได้ โลโก้แบบง่ายๆแล้วสมมติว่าก๋วยเตี๋ยว เรือสมมติก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นสด เจนี หรือเจนีก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นสดก็ได้ ถ้ามันตกแบบนี้เราก็ลดฟอนต์ลงมาหน่อย พอเริ่มลดฟอนต์เห็นไหมมันก็จะเริ่ม ไปอยู่บรรทัดเดียวกันแล้วแล้วเราค่อยขยายเอา ง่ายไหมครับ แบบนี้เราก็จะได้รูปโลโก้ ที่สามารถทำได้ภายใน5นาที แบบอย่างรวดเร็วเลย คราวนี้ผมอยากจะใช้ผมต้องทำยังไงครับ ผมก็กดดาวน์โหลด แล้วผมก็เลือกไฟล์ก่อน ผมอยากจะได้เป็นไฟล์อะไรแบบไหนนะครับ สมมติผมอยากได้เป็นไฟล์รูป ผมก็เลือกเป็น JPG หรือว่า PNG นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยขนาดเอา500คูณ500แล้วกันนะครับ ก็คือ1ต่อ1แล้วก็กดดาวน์โหลดผมก็จะได้ รูปโลโก้แล้ว เราก็ไปเช็ครูปโลโก้กันนิดหนึ่งนี่รูปโลโก้นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้มันดาวน์โหลดมาเป็น2ไฟล์นะ จริงๆมันสามารถเลือกลบอันนี้ก่อนได้นะครับเนี่ยลบอันนี้ทิ้งปุ๊บมันก็จะเหลือรูปเดียวแล้ว เดี๋ยวดาวน์โหลดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็น PNG เลยไม่มาเป็นไฟล์แล้ว นะครับ เนี่ยมาแล้วเห็นไหม นี่ได้รูปโลโก้แล้ว เราก็เอารูปโลโก้นี่แหละมาใส่ครับเราก็เอารูปโลโก้มาใส่ตรงนี้นะครับหรือว่ารูปโปรไฟล์สมมติเอาเป็นอันนี้แล้วกันเป็นโลโก้ไปเลย เห็นไหม สวยไหมก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นสดเจนี คราวนี้ต่อมาครับรูปปก cover ทำเหมือนกันเลยครับมาที่ Canva ครับ มาที่หน้าหลักก่อนก็ได้ อันนี้มันบันทึกไว้เป็นร่างให้อยู่แล้ว ก็เหมือนเดิมครับมาที่ Social Media ครับ แล้วก็มาที่ Facebook นะครับ แล้วก็มาที่รูปปก นะครับรูปปก Facebook มันจะเป็นแนวนอนนี้ขนาดอะไรมันก็จะ Optimize มาให้ตามขนาดจริงๆเลย แล้วก็ Search Template เหมือนเดิมครับ อยากจะได้แบบไหนยังไงสมมติอยากจะได้เป็นแบบนี้ก็อาจจะมาแก้หน่อยเพราะตรงนี้มันเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษถูกไหมครับแก้เป็นฟอนต์ภาษาไทยซะอะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับหรือถ้าไอเดียตรงนี้มันไม่ work เราสามารถมา search จากตรงนี้ก็ได้นะครับหมายถึงว่ามันขนาดมันไม่มีแบบว่าที่สวยๆเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ มา search จากตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนขนาดเอา เห็นไหม เดี๋ยวมีเยอะแยะมากมายสมมติผมเอารูปนี้แล้วกันผมปรับแต่ง template นี้เอง สมมติผมแก้ทุกอย่างหมดแล้วสิ่งที่ผมจะต้องทำคืออะไรครับคือการปรับขนาด อย่าปรับขนาดของไฟล์นะครับตอนนี้มันเป็นไฟล์แบบ72มันเป็นแบบไฟล์ไวนิลเลยเนาะ เราสามารถใช้ Magic Switch ได้ครับ ก็คือปรับเป็นขนาดรูปหน้าปกเห็นไหม เนี่ยกลับมาเป็นรูปหน้าปกก็จะเป็น1060 40 คูณ 924 กดดำเนินการต่อ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งมันจะปรับขนาดจาก72นิ้วที่เป็นเหมือนรูปไวนิล นะครับ ปรับดีไซน์นี้เลยครับ ให้เป็นขนาดจริงที่เราสามารถเอาไปใช้กับรูปปก Facebook ได้แล้วชัด เห็นไหมนี่ชัดมากเลยนะ นี่ชัดเป๊ะเลย แล้วคราวนี้เราก็สามารถที่จะแก้ได้เลยครับอยากจะเอาอะไรเพิ่มเติมเข้าไปวันเวลามากดแก้เองได้หมดเลยครับจะใส่เบอร์โทรใส่อะไรแทรกเข้าไปทำได้หมดเลย แล้วก็วิธีเดิมเลยคือกดแชร์ กดดาวน์โหลดแล้วก็เอารูปนี้ไปใช้ซึ่งอันนี้ผมทำรูปไว้แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะผมจะไม่ได้ทำอันนี้ให้ดูแล้วกัน ผมก็จะใช้รูปที่ผมมีอยู่เลยนะครับ อันนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันอันนี้ผมใช้รูปนี้ เหมือนเดิมเลยครับรูปที่ดีนะครับในมุมมองของผมเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตเลือก นิดหนึ่งนะครับ แนะนำให้ เห็นเบอร์โทรครับมีเบอร์โทรมีข้อมูลการติดต่อให้เรียบร้อย นี่ผมก็ใส่เบอร์โทรไว้ด้านบน เสร็จแล้วก็กดเพิ่มปุ่มดำเนินการครับ ส่วนใหญ่แล้วปุ่มดำเนินการเนี่ย ถ้าเป็นแฟนเพจโดยทั่วไปนะครับก็จะมีปุ่มส่งข้อความกับปุ่มโทรเนาะ ผมก็จะให้เลือกเป็นปุ่มส่งข้อความเป็นเบสิกแล้วกันเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะ inbox มาที่ตัวแฟนเพจได้นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราใส่ปุ่มแล้วนะกดถัดไปครับ เห็นไหม ได้แฟนเพจแบบสวยๆเจ๋งๆมาแล้ว ไม่กี่นาทีเอง WhatsApp นะครับแนะนำว่าไม่ต้องใส่นะ ไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาเวลาลงโฆษณาเดี๋ยวบางคนติ๊กออกไม่ได้มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ WhatsApp เนี่ยส่วนใหญ่เขาเล่นกันที่อเมริกาเนาะที่ประเทศไทยไม่ค่อยนิยมนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใส่กดข้ามไปเลยครับ เพื่อนผมแนะนำว่าก็เหมือนเดิมครับยังไม่จำเป็นที่ต้องเชิญนะครับ เดี๋ยวค่อยไปยิงแอดเอา แจ้งเตือนบนเพจแนะนำนะครับเรียบร้อย อ่ะเสร็จแล้ว ตอนนี้เราได้แฟนเพจเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม โคตรง่ายเลยเนี่ยนี่อันนี้เราสร้างเพจเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มใส่ข้อมูลกันครับ ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ย จะมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการปักหมุด เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของการปักหมุดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มันจะต้องแก้ไขยังไงหลักๆเลยเนี่ยปักหมุดมันจะอยู่ในเมนูแนะนำตัวครับ ก็ให้เรามาแก้รายละเอียดครับ เนี่ยก็จะมีเมนูที่เขียนว่าข้อมูลการติดต่อใช่ไหมครับไอ้ตรงข้อมูลการติดต่อเนี่ย ตอนแรกเราใส่เป็นที่อยู่ใช่ไหม ผมแนะนำว่าอันนี้ให้เราปักหมุดนะครับให้ถูกจุดด้วย เวลาเราปักหมุดถูกจุดเนี่ยนะครับอันนี้มันไปปักอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยอเมริกาเลยเห็นไหม นี่ประเทศไทยมันต้องอยู่ตรงนี้ เพชรบุรีครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เนี่ยพยายามปักให้มันตรงครับเวลามีคนเช็คอินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะได้หาร้านเราเจอแล้วก็สามารถกดนำทางมาจากแฟนเพจได้อันนี้อาจจะเสียเวลานิดหนึ่งนะครับนี่คือตำแหน่งที่ตั้งร้านค้าผมจริงๆด้วยนะ อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็พยายามเพิ่มนะครับข้อมูลให้ครบถ้วนนะพื้นที่บริการอยู่ในพื้นที่ไหนเช่นเพชรบุรี เทศบาลเมืองเพชรบุรีอีเมลอะไรเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์โทรเว็บไซต์ลิงก์โซเชียลลิงก์โซเชียลก็จะใส่เป็นลิงก์แฟนเพจลิงก์ TikTok อะไรก็ได้นะครับช่วงเวลาเพิ่มบริการอันนี้ผมแนะนำให้มาใส่ให้เรียบร้อยเนาะแต่ว่าผมจะไม่ได้ใส่ให้ดูอันนี้ผมแค่ชี้นำว่าปักหมุดเพจมันย้ายมาอยู่ในส่วนนี้นะครับเป็นหลักเลย มันย้ายมาอยู่ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปักหมุด ให้มาแก้ในนี้นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกซะ เมื่อกี้เราไม่ได้กดบันทึกเห็นไหมมันกลับมาอยู่กลางทะเลแล้ว สมมุติว่า ผมไล่ใหม่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปักไว้ที่ประเทศไทยก่อนเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้เราใส่ข้อมูลเมืองใส่อะไรเนี้ยอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพชรบุรี เพชรเรียบร้อยนะครับคราวนี้มันก็ จะปักหมุดอยู่ที่เพชรบุรีแล้วนะครับ อย่างอื่นนะครับก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เนี่ยพวกนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากให้ใครรู้หรืออะไรพวกนี้ที่เพิ่มที่ทำงานหรืออะไรพวกนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเพจเนี่ยเรามีทั้งเป็นแบบมีหน้าร้านกับไม่มีหน้าร้านเนาะถ้ามีแบบมีหน้าร้านพวกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ นะครับความโปร่งใสก็คือวันที่เราเริ่มสร้างเพจนั่นเอง พวกนี้เขียนก็ได้นะครับจบเรื่องนี้ คราวนี้ถัดมานะครับที่เราจะต้อง มาทำเพิ่มนะครับ ก็เขาก็จะมีให้ว่าเราต้องเขียนอะไรบ้างเช่นเขียนข้อความต้อนรับ เราเขียนข้อความต้อนรับก่อน สวัสดีนี่เพจเจ นี เองนะ ยินดี ต้อนรับ ลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านสมมติกดโพสต์ตึ้มลงไป เชื่อมโยงนะครับพวกนี้ทำหรือไม่ทำก็ได้นะในอย่างพวกนี้อันไหนที่เราไม่ทำนะครับเราเลือกว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องได้ครับเนี่ยพวกนี้มันก็จะข้ามไปไหมครับ แนะนำเพจเนี่ยข้ามไปก็จะจบละ นะครับทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับก็จะไม่ขึ้นแล้วไหมก็ขึ้นเป็นดีเยี่ยมละ ต่อมาครับเราจะมาลองดูที่เมนูการจัดการเพจดูนะครับการจัดการเพจเนี่ยมันคือเมนูเดียวก็คือ Dashboard มืออาชีพ Dashboard มืออาชีพคืออะไรครับ Dashboard มืออาชีพคืออะไรครับ ก็สามารถดูสถิติต่างๆได้ นะครับการเติบโตของเพจหน้าหลักการเข้าถึงโพสต์ที่เราโพสต์เนื้อหากลุ่มเป้าหมายนะครับ นี่อันนี้คือโพสต์ที่เราโพสต์สามารถมากดสร้างโพสต์ในนี้แล้วก็ มากดโปรโมทได้อะไรได้แต่ผมไม่แนะนำเดี๋ยวเราจะไปยิงกันในตัวจัดการโฆษณานะครับ แล้วก็อันหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้มาเพิ่มคือเมนู เมนูนะครับ เมนูเนี่ยแนะนำให้เพิ่มเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นร้านอาหารเนี่ยจำเป็นนะ ลูกค้าสามารถมากดดูก่อนได้แล้วก็เพิ่มแอดมินนะครับนี่คือเพิ่มแอดมินเนาะอยากจะเพิ่มใครเข้ามาสิทธิ์การเข้าถึงเพจสิทธิ์การใช้งานสามารถกดเพิ่มเข้ามาได้ เห็นไหมครับก็เอาอีเมลเอาชื่อมากดค้นหา สิทธิ์การเข้าถึง Facebook นะครับสามารถกดตั้งได้นะครับอยากให้ใครเข้ามามีสิทธิ์บ้างก็มาเพิ่มในเมนูนี้นะครับ เพจ status ก็คือเพจจะมีอยู่ด้วยกัน3สถานะนะครับมีเขียวมีเหลืองมีแดงเขียวเนี่ยคือปกติ เหลืองกับแดงเนี่ยเหลืองเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบเตือนก่อนแดงนี่คือมีโอกาสที่จะบินสูงละ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพจติดเหลืองเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับทิ้งไว้เลยแค่ไม่ทำผิดเพิ่มเนี่ยอีก6เดือนถึง1ปีมันจะกลับมาเขียวเอง เพจแดงก็เหมือนกันนะครับไม่มีวิธีแก้ทางอื่นนะครับการแนะนำเพจปัจจุบัน Facebook มันเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่มีชื่อว่าโค้ดแนะนำถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยเป็นเพจที่ถูกต้องตามกฎไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ ตัวเพจเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่ Facebook จะสามารถเอาเพจเราไปแนะนำให้คนอื่นเนี่ยมาติดตามได้ เราเคยเห็นเนาะเวลาเรากด New Feed ใช่ไหมครับ ก็จะมีเป็นพวกโพสต์แนะนำมีเพจที่เราไม่รู้จักมีบุคคลที่เราไม่รู้จักเนี่ยให้กดติดตาม เพราะว่า Facebook มันเอาไปดันให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพยายามรักษา คุณภาพของเพจเนี่ยให้เขียวไว้เสมอนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าพวกการรับส่งข้อความต่างๆนะครับ การแชร์ข้อมูล อันนี้แนะนำนะครับให้กดเปิด เพราะว่ามันจะส่งผลให้ข้อมูลหรือกิจกรรมในเพจเนี้ยส่งไปที่ตัวโฆษณาแล้วก็ AI เนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มาที่ตัวด้านหน้า เห็นไหมพอมันเป็นพวกเพจโปรไฟล์แล้วเนี่ย มันจะสามารถดู New Feed ได้เหมือนกับเฟซทั่วไปเลยนะครับ มีตัวจัดการมีศูนย์โฆษณา คราวนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปส่วนนั้นเนี่ยเรามาไล่กันเมนูอื่นๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไอเมนูแถบตรงนี้เราสามารถมากดจัดการส่วนได้เห็นไหมเอาหรือไม่เอาอะไรบ้างรีวิว อะไรพวกนี้จัดการได้นะครับ อยากให้โชว์อะไรเกี่ยวกับ หรือเพิ่มเนื้อหาที่แนะนำนะครับเนี่ยสามารถกดเพิ่มได้เห็นไหมอยากแนะนำอะไรแนะนำรูปอะไรนะครับ สามารถที่จะมาเพิ่มตรงนี้ได้ เพื่อให้เวลามีคนเข้ามาที่เพจเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะกด ดูตัวเพจของเราได้ ดีไหมครับ อันนี้สามารถแก้ไขสร้างอวตารได้นะครับ รูปโปรไฟล์ รูปปก คำอธิบายนะ แล้วก็มีตัวแนะนำก็มาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับคราวนี้จะมาอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็คือมาในส่วนของเมนูการตั้งค่า เข้าได้จากจุดนี้นะครับ นี่จุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ที่หน้าแฟนเพจนะครับ จะมีจัดการมีแก้ไขเนี่ยก็จะแก้พวกนี้ได้หมดเลย แล้วก็แดชบอร์ดมืออาชีพ มันจะลิงก์กันหมด แต่ตัวที่ตั้งค่าเนี่ยที่ผมบอกว่าสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของชื่อเพจ ชื่อเพจเนี่ยสามารถมาแก้ได้ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณอีก 120 วันมั้งพอแก้ครั้งหนึ่งแล้วจึงจะมาแก้ได้อีกรอบหนึ่งคราวนี้ที่เราจำเป็นจะต้องมาแก้ไขก็คือชื่อผู้ใช้ครับ มันจะเป็น Facebook/username ปัจจุบันเนี่ยผมให้ดูลิงก์ก่อนเนาะ ลิงก์ปัจจุบันเนี่ยของเพจเวลาเราสร้างใหม่มันจะเป็นตัวเลข เห็นไหม มันจะเป็น Facebook/profile 615 อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเวลาคน search เนี่ยมัน search ยาก เราก็เลยต้องมาแก้เพื่อให้มันเป็นลิงก์ slash เดี๋ยวผม ต้องลองใส่ดูก่อนนะครับ ต้องเป็นชื่อที่ไม่ซ้ำด้วยนะ อันไหนใช้ได้จะขึ้นว่าสามารถใช้ได้นะครับ Noodle Noodle ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะ แต่เอาประมาณนี้ก่อนสมมติกดถูกต้องบันทึก มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านของ Facebook นะครับ เพื่อยืนยันเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะได้ลิงก์ใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูลิงก์ใหม่ของเราหน่อย เวลาเราเข้ามาที่แฟนเพจปุ๊บ เห็นไหมมันจะไม่มีเลขแล้วคราวนี้มันจะสั้นลงมันจะง่ายเลยครับ เห็นไหมครับ จะเป็น jne.noodle แล้ว ง่ายเลยทีนี้ นี่อันนี้คือมาแก้ที่เมนูตั้งค่าเห็นไหมตรงนี้ ความเป็นส่วนตัว ก็จะคล้ายๆกับพวก Facebook จำกัดได้ ให้ใครเห็นโพสต์บ้างไม่เห็นโพสต์บ้างโพสต์เป็นสาธารณะไม่สาธารณะให้ใครแท็กไม่แท็กอะไรเงี้ยก็มาตั้งตรงนี้ได้เหมือนกับเฟซส่วนตัวเลย อันนี้ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ ประสบการณ์เพจแบบใหม่ก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของสิทธิ์การเข้าถึงนั่นเอง ทุกคนมีสิทธิ์ในการเข้าถึง Facebook คนที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงงานนะครับเราก็มาเพิ่มตรงนี้อยากเพิ่มแอดมินใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นการแจ้งเตือนบัญชีที่ลิงก์ถ้าเกิดว่าเราจะมาผูกกับ IG มาเพิ่มตรงนี้ นะครับเพื่อที่จะให้ยิง ad แล้วไปเชื่อมกับ IG ของเราด้วยนะครับแล้วก็ให้ตัว ad โฆษณาเนี่ยไปโชว์ที่ IG ด้วย แล้วก็ตรงนี้ WhatsApp จริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมแนะนำตรงนี้ก็แค่มาผูก IG เท่านั้นเอง อยู่ตรงนี้นะครับ IG ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะบัญชีที่ลิงก์ วิดีโอ อันนี้ก็เป็นวิดีโอค่าเริ่มต้นนู่นนี่นั่น HD อะไรพวกนี้จริงๆพวกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแก้ก็ได้นะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะเซตเป็น default auto มาให้อยู่แล้ว นะครับ จบแล้วผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ในส่วนของการสร้างแฟนเพจแล้วที่เหลือก็มีเวลาว่างก็มากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเพิ่มเมนูให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มันขยันมาโพสต์แล้วกัน ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆเนี่ยให้โพสต์ไปก่อน สัก3วัน5วัน7วันอย่าเพิ่งยิง ad เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดยิง ad เลยเนี่ย Facebook อาจจะดูน่าสงสัยว่าเอ๊ะเพจนี้เพิ่งสร้างใหม่แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นบัญชีใหม่เลยเนี่ยยิง ad ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีปัญหา ก็แนะนำให้โพสต์เป็นดูเป็นธรรมชาติก่อน3วัน5วัน7วันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปสร้างโฆษณากัน นะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์ในส่วนของ EP 1นะครับในการสอนสร้างแฟนเพจ Facebook อัปเดตล่าสุดเลยนะครับปี 2024 เมนูไหนย้ายไปอยู่ณจุดไหนเช็คอินตรงไหนเชื่อม IG ตรงไหนนะครับปักหมุดตรงไหนแก้ลิงก์ตรงไหนเปลี่ยนชื่อตรงไหนสอนครบอยู่ในวิดีโอนี้หมดแล้วนะครับก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้เหมือนเดิมเลยนะครับช่องทางที่1นะครับก็จะเป็น Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับ สามารถมาเรียนฟรีได้นะครับมี playlist อยู่ก็มาดูฟรีแล้วกันแล้วก็ช่องทางที่2จะเป็น Line @nattawut854 นะครับ follow ไว้ได้เลยครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมอัพวิดีโอขึ้น YouTube เนี่ยผมจะบอกแค่ให้คนที่ติดตามเนี่ยได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมี TikTok แล้วนะครับ ID นี้เลยนะครับ nattawut.puphet นะเป็นชื่อภาษาอังกฤษจริงๆ search ภาษาไทยก็ขึ้นนะครับสามารถมา follow ติดตามกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของFacebook นะครับที่เป็นแฟนเพจ นี่ครับ ตอนนี้ของผมมามีเพจปลอมเยอะนะ ให้ระวังกันด้วยนะครับ เพจจริงนะตอนนี้ต้องมีคนตามอย่างน้อยเนี่ย300,000เป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้า search เนี่ยตอนนี้เพจปลอมเพียบเลย แต่ว่าเพจจริงก็จะชื่อนี้เลยนะครับ Nattawut Puphet แล้วก็ตามต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ อันนี้คือเพจจริง แล้วก็จะมีในส่วนของ Facebook ส่วนตัว จะมี Verify สีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้คือเฟซส่วนตัว จะเป็นพื้นหลังสีเขียวๆแบบนี้ ชื่อนามสกุลภาษาไทยเฉยๆนะครับ สามารถมากดติดตามได้ทั้งคู่เลย แล้วก็เวลากดติดตามเนี่ย อย่าลืมนะครับ ก็คือกดให้เป็นในส่วนของรายการโปรดด้วยเห็นไหม เนี่ยกดติดดาวไว้เลยทั้งคู่เลยนะครับ เวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยท่านจะได้ไม่พลาดนะเนี่ยอย่างพวกนี้กดถูกใจกดติดตามอะไรให้เรียบร้อย แล้วท่านก็จะได้ไม่พลาดด้วยนะ อ่ะโอเคครับ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปนะครับ ผมก็จะมาสอนเริ่มการยิง ad แล้วว่าเพจใหม่ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ หวังว่าเพจนี้จะทำให้มือใหม่สร้างเพจง่ายขึ้นแล้วก็สร้างเป็นโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ